สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่นะครับ ด่วน ฮัดสันจัดให้แข้งแทบยุโรปรายแรกทีมชาติไทยชี้ชะตาเอเชีย มาแล้วนะครับหลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศปลด มาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบสายฟ้าแลบ พร้อมแต่งตั้งแอนโทนีฮัดสันนะครับ กุนซือชาวอังกฤษเข้ามารับตำแหน่งแทนอย่างเป็นทางการ ทัพช้างศึก ทีมชาติไทยยุคใหม่ภายใต้โค้ชอังกฤษกำลังเริ่มต้นภารกิจสำคัญทันที ภารกิจแรกแอนโทนีฮัดสันคือการนำทีมชาติไทยบุกเยือนทีมชาติศรีลังกาในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นแมตช์ชี้ชะตาสำคัญที่ทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้เท่านั้นเพื่อรักษาเส้นทางสู่รอบต่อไปของทวีป หนึ่งในความสนใจของยุคใหม่คือการ import แข้งลูกครึ่งยุโรปรายแรกเข้าสู่ทีมชาติไทย โดยเฉพาะจูดซุนสเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเคยติดต่อทาบทามไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นเจ้าตัวในสีเสื้อทีมชาติไทยในยุคอิชิอิ การมาของแอนโทนีฮัดสันนะครับซึ่งมีพื้นฐานจากฟุตบอลอังกฤษซึ่งมีโอกาสสูงที่กุนซือรายนี้จะเป็นคนเปิดประตูให้จูดเบล ได้เข้ามาเติมเต็มแนวรุกของทีมชาติไทย โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าที่ทีมยังคงต้องการผู้เล่นจบสกอร์ที่เฉียบคม จูดซุนซาเบลนะครับกองหน้าที่มีความเร็วคล่องตัวมีสไตล์การเล่น ทะลุทะลวงพร้อมจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเกมรุกทีมชาติไทย ปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ตลอดช่วงที่ผ่านมา สำหรับเส้นทางอาชีพของจูดเบล เริ่มจากทีมเยาวชนสวินดอนก่อนเข้าสู่ระบบอะคาเดมี่ของเชลซีระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยแค่สัญญาอาชีพกับทีมเมื่ออายุเพียง สิบเจ็ด ปี และทำไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูในระดับเยาวชนรวมถึงมีโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในศึก อี เอฟ แอล Cup หนึ่ง นัด ต่อมาในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก่อนย้ายไปเล่นกับสโมสรกอร์โดบา ในลีกรองของสเปน และถูกส่งยืมตัวไปยัง อัตเลติโกซาลูเกยาในลีกระดับสามของสเปน ล่าสุดเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จูดเบล เซ็นสัญญาร่วมทีมกริมสบี้ทาวน์สโมสรในลีกทูอังกฤษพร้อมกับทำแอสซิสต์แรกให้กับต้นสังกัดใหม่ได้แล้ว ในระดับทีมชาติจูดเบลเคยติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนมาแล้วหลายรุ่นทั้งรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า สิบหก สิบแปด และ สิบเก้า ปีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ยังไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษอีกเลย ถือเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่เขาจะเล่นให้กับทีมชาติไทยหลังจากนี้ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีและฟอร์มที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจูดเบลถูกมองว่าจะเป็นตัวแทนกองหน้าคนใหม่ของทีมชาติไทย ที่จะเข้ามาสานต่อภารกิจต่อจากธีรศิลป์แดงดา ขณะเดียวกันมาดามแป้งได้ยินว่ามีการพูดคุยทาบทามเจ้าตัวไว้เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น มีโอกาสที่แฟนบอลไทยจะได้เห็นจูดเบลสวมเสื้อทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัดสันในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ มูฮัมหมัดอุสมามูซาครับลงอย่างต่อเนื่องเจมี่คาตาเฮน่ายิงนาทีบาปพลิกโค่นยักษ์ใหญ่สเปนบาร์เซโลนากระหึ่มสเปนอีกแล้วการแข่งขันฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นัดที่ แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแชมป์เก่าจิมบี้คาตาเฮน่า เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาร์เซโลนา โดยเกมนี้มูฮัมหมัดอุสมามูซา ดาวยิงทีมชาติไทยลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ เกมนี้ดำเนินไปอย่างเข้มข้นนะครับทั้งสองทีมเปิดเกมรุกใส่กันตลอด สี่สิบ นาทีก่อนที่เจมบี้คาตาเฮน่าจะไม่ได้ประตูชัยในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันพลิกเอาชนะบาร์เซโลนาแบบสุดมัน สี่สาม คว้าสามคะแนนสำคัญพร้อมหยุดสถิติไร้พ่ายของทีมเยือนลงได้สำเร็จนะครับ สำหรับผลงานส่วนตัวของหมวดอุสมามูซาฤดูกาลนี้ลงสนามไป แปด นัดยิงไปแล้ว ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ถือเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมแชมป์เก่าในซีซั่นนี้สำหรับโปรแกรมต่อไปมูฮัมหมัดอุสมามูซามีคิวช่วยต้นสกัดสเปนจิมมี่ทาคาเฮน่าลุ้นถ้วยใหญ่ของยุโรปโดยจะเดินทางไปประเทศโปแลนด์เพื่อทำศึกยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบแบ่งกลุ่มระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็บอกว่าสุดๆไปเลยนะครับสำหรับ เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมามูซานะครับเป็นตัวจริงตัวแบกด้วยนะฮะสุดยอด เอลเวสแบกบุกแพ้อาร์เมเนียบิเลเฟล สองศูนย์ นะครับมิเกลสันลงสำรอง เอลฟาเอลสเวแบกนะครับพลาดท่าบุกแพ้อาร์เมเนียบิเลเฟล สองศูนย์ ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก แมตช์เดย์ที่ สิบ เมื่อวันที่ผ่านมานะครับ จากเกมดังกล่าวทำให้เอฟาเอลเฟสแบกแข่งไป สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี ยี่สิบสอง แต้มหลังอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนตามหลังชาลเก้ ศูนย์สี่ ทีมจ่าฝูงอยู่แค่ สอง คะแนน ตอนนั้นนิโคลัสมิเกลสันนะครับฟูลแบ็กทีมชาติไทยเกมนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองก่อนถูกส่งลงสนามในนาทีที่ ห้าสิบเก้า แทนลัสเซ่กึตเทอร์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเอลฟาเอลส์เวฟแบกนะครับจะต้องออกไปเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินในศึกฟุตบอลถ้วยเดเอโพคาว สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบสองวันพุธที่เก้าตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืนครึ่งนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะครับ
Crack it.